สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ วันนี้พี่ทิพย์ได้รวบรวม สิบ รายชื่อ ลูกชายเป็นภาษาญี่ปุ่น สุดฮิตในปี สองพันยี่สิบ มาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทิพย์นะคะ เชิญรับชมค่ะ ฮารุโตะ แปลว่า พระอาทิตย์ เรน แปลว่า ดอกบัว มินาโตะ แปลว่า ท่าเรือ ฮิโรโตะ แปลว่า ใหญ่ เยี่ยมที่สุด ทัตสึกิ แปลว่า มังกร อาซาฮิ แปลว่า ตอนเช้า แสงอาทิตย์ อาโออิ แปลว่า ดอกโฮลี่ฮอก แดน แปลว่า หุบเขา ฮารุมะ แปลว่า ม้า อาโอ แปลว่า ประวัติศาสตร์ ค่ะ ครบ สิบ รายชื่อแล้ว พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ